วันนี้เราอยู่ใน map Anime Defender Level หนึ่ง มีตัวละครที่เขาให้ฟรีมาหนึ่งตัว โลได้มาเป็นโลโลโนอาซันจิไอหยอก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 โลโลโนอาโซโลเวอร์ชันเก่าไม่เคยเล่น อืมอะไรนะอนิเมะอะไรสักอย่างเล่นเวอร์ชันใหม่เลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไป summon ก่อน มันมีตัว secret ด้วยนะ ที่เป็นเงาเงาอยู่ด้านหลังนี่ด้านหลัง ตอนนี้ผมมี หนึ่งพันสองร้อย เพชรไป เราก็ต้องปั่น limited ก่อนดิเพราะ limited จะหมดเวลาแล้วเนี่ย ไปเลย จะได้ตัว secret บ้างไหมตัว rare ตัว shiny ตัว rare มา rare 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 โอ้มี epic หลุดมาหนึ่งตัว โคตรจะเกลือ ไปรอบสองไป รอบสองมา rare เฮ้ย shiny rare เฮ้ยแต่ rare shiny rare rare อีก rare rare เออ rare เข้าไป rare rare เออ rare rare โอ้ย epic ทำไมมันเกลืออะไรขนาดนี้ทุกคน รอบสุดท้ายมา ขอตึงๆหน่อยได้ไหมมัน rare rare ตั้งแต่เริ่มเลยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห ทูสุดเกลือ โคตรเกลือ และนี่คือเกลือที่คุณได้มา อ่าเอาอย่างน้อยมี shiny หนึ่งตัววะ อ๋อ shiny ก็คือสีจะแตกต่างกันแค่นี้ โอเคเข้าใจ โอ้แต่ละตัวนี่ status กับค่าโจมตีระยะ cooldown อะไรไม่เท่ากันด้วยนะ โอ้ my god แล้วก็มี โอ้โห มีอะไรเนี่ย crafting crafting นี่น่าจะเป็น craft item ใช่ไหม นี่คือ evo evo นี่คือเราเอา unit ที่ไหนมาใส่ ใส่ยังไง ไม่รู้ อ่ะ เอาไว้ก่อน แล้วก็มี trade reroll ตรงนี้น่าจะเป็นกิลเหรอเออเราสามารถเลือกใส่อย่างนี้ โอ้แล้วก็เอาคริสตัลนี่มา reroll มัน โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรามีตัว rare ๆก่อนนะ แล้วก็นี่อะไรอะ rank reroll อ๋ออันนี้น่าจะเป็นเลือก damage อย่างนี้ใช่ไหมอ่า แล้วก็มา reroll ข้างหลัง โอเค เข้าใจ อ่า ตรงนี้คือห้องเล่น เล่นยังไง อยากไปคนเดียว Save the world อ่ะ ไป เลือก hard ก็ได้ เอา normal ก่อนนะ ยังไม่เคยเล่นแบบนี้ ลองก่อน ลองก่อน Monster Wave มาตรงนี้ ตัวนี้ เอาตัวไหนดี เรามีตังค์อยู่ ห้าร้อยไปทำไมโลโลอาโซโลมันมาถึงก็ ห้าร้อย เลย โอ้ นี่นี่คือระยะโจมตีเหรอ อ่ะ ลองลองลองวาง อ่ะ สตาร์ทเลย สตาร์ทยังไง เดินช้าจัง มีเร่ง speed ไหม โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ดีอยู่เนี่ย skill เท่อยู่เนี่ย เฮ้ยทำเล่นไป skill เท่ใช้ได้เลยเนี่ยทำไมตัวมันเดินแล้วมัน <laughs> มันชอบเดินก้มหน้าอย่างนี้เนี่ยฮะ ตัวละครมันเดิน เฮ้ย จินเบย์ก็โอเคอยู่นะ เฮ้ยโจมตีเป็นหมู่ด้วย อัพขั้นต่อไป แปดร้อยห้าสิบ อยากดูตัวอื่นบ้างอะเอา เอาโลโลโลอาโอ้โซโลโจมตีเป็น เป็นแนวตรงนี้เหรอ เออ งั้นต้องวางตรงนี้ใช่ไหมงั้นต้องวางตรงนี้วางตรงนี้ อ่ะ โอเค โลโลโลอาโซโลสามดาบของเรา เอ้ย อย่างเท่ครับผม อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้ เฮ้ย แนวตรงเหมือนกันเหรอ อ๋อ แต่ต้องวางบนเขาใช่ไหมตัวนี้เป็นฮิวใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางบนเขาประมาณนี้ประมาณนี้ได้ไหมหรือวางข้างล่างข้างล่างไม่ได้เลย โอเค ต้องวางต้องวางตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ได้แล้ว เออ ยิงธนูมาช่วยช่วยกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลองอัพจินเบแปดร้อยห้าสิบอ่ะ damage เพิ่มมาเป็น ยี่สิบแปด อัพอีกขั้นหนึ่งเพิ่มเป็น สามสิบเก้าเพราะถ้า cooldown มันเยอะอ่ะ อ่ะ อัพพันสี่ไป โอ้โห cooldown ยัง สี่จุดหนึ่ง วิ อืม cooldown เยอะอยู่นะ สี่จุดหนึ่ง วิเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แย่ โซโลอัพครั้งเท่าไหร่ หกร้อย อ่ะ หกร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ อีกข้างหนึ่ง หนึ่งพัน พันสองร้อย อ่ะ พันสองร้อย ไปด้วย ปรับวงขยายมานิดนึงทำไมอัพขั้นต่อไปเหมือนวงเล็กลงหรือเปล่าอ่ะแต่อันนี้วงขยายขึ้นนะอัพขั้นต่อไปวงขยายขึ้นแต่โซโลอัพขั้นต่อไปวงเล็กลงเจ้านี่ล่ะเจ้านี่จากเรื่องอะไรเนี่ยอืมอืมอืมเรื่องอะไรนะ <laughs> นึกไม่ออกอ่ะอัปเกรดก่อนเพื่อขยายวง สิบเจ็ดจุดเจ็ด อีกขั้นหนึ่ง พันสามร้อย เป็น สิบเก้าจุดแปด อืมวงใหญ่อยู่นะอืมถ้าเราอัพโซโลวงจะแคบลงถูกไหมปั๊บนั่นไงวงเหลือแค่นิดเดียวเฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าไอ้โอ้โจมตีแบบรอบตัวโอ้ก็คือการโจมตีเขาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบรอบตัวเป็นสามร้อยหกสิบองศาเพราะงั้นโซโลเหมาะกับการวางตรงกลางตรงนี้เลยก็จะได้โจมตีได้ทั้งวงว้าวเจ๋วอยู่นะเนี่ย cooldown ก็โอ้โหแต่ cooldown ก็นานนะเจ็ดวิ cooldown ตัวนี้ห้าวิ Magic Arrow cooldown ตัวนี้ สี่จุดหนึ่ง วิอ่ะจินเบก่อนนะจินเบก่อนขยายวงขยายวงปั๊มโอ้โห คาราเต้มนุษย์เงือกครับผมโอ้ยคาราเต้มนุษย์เงือกเป็นไงของดีของแท้ขั้นต่อไป สองพันเจ็ดร้อย เต็มยังยังยังไปต่อได้โอ้โหชุดเดียวแตกชุดเดียวแตกโอ้ชิวๆอะนะวิแต่เอฟเฟกต์สวยนะแบบนี้เอฟเฟกต์สวยอลังการดีมากขั้นต่อไป สามพันสองร้อย มาจินเบอ่ะขั้นต่อไปขั้นอ่ะ max แล้ว level max แล้ว max พลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะ cooldown ที่ ห้าจุดเจ็ด ก็ถือว่านานอยู่แต่ระยะได้ยี่สิบเลยถือว่าอืมใช้ได้ครอบคลุมเกือบทั้ง map โอเคดีมากโซโลของเราอัปเกรดเพิ่มระยะระยะสูงสุดได้สิบสามเมตรอ่ะต้องอยู่ตรงนี้ดีที่สุดอยู่ตรงนี้ไม่คุ้มด้านหลังไม่ได้โจมตีแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่แค่ห้าสิบสองนะถือว่าอืมไม่ค่อยดีเท่าไหร่จินเบดีกว่าอ่ะมา Magic Arrow ของเราบ้างอัปเกรดยังไม่สุดเดี๋ยวรอดูขั้นสุดก่อนมาไม่ค่อยถึงเลยจินเบค่าเรียบอัปเกรดมาอ่ะสุดแล้วสุดแล้วได้อยู่ที่ damage หกสิบสองนะ cooldown สี่จุดห้า ระยะยี่สิบถือว่าพอได้พอได้แต่มันเป็นตัวยืนบนเขาไงเพราะงั้นก็จะจะหาจุดวางยากนิดนึงแค่สามตัวนี่จะพอจบอยู่ใช่ไหมน่าจะได้นะเราถ้าเราย้ายโซโลมาตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วก็อัปเกรดเขานี่เออเขาก็จะดีขึ้นอ่ะขายโซโลตัวนี้ทิ้งไปอ่ะขายไปอ่ะโซโลอยู่ตรงนี้แทนเนี่ยเขาก็จะได้ใช้ damage ของเขาอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ๋อวางบนป้ายอ๋อนี่เอามันเอามันมีเขาตรงนี้เอาวางบนป้ายตรงบ่อน้ำนี่ก็ได้เหรอเอาบนนี้ก็ได้โอเคต้นไม้ก็ได้โอเคประมาณนี้ประมาณนี้วางได้หลายที่อยู่นะอ่ะเราอัปเกรดโซโลก่อนโซโลเอ๋ยทำไมค่าจิ้มเจ้าไม่ติดอ่ะติดละอ่ะ maximum เรียบร้อยพอไหมเอ้ยนี่โซโลค่อยได้ damage หน่อยแต่พี่ว่าจินเบสองตัวเอาอยู่จบเลยจินเบสองตัวคืออยู่ไม่ต้องมีก็ได้ให้ arrow ตัวหลังอ่ะขายทิ้งไปไม่จำเป็นแค่จินเบคู่หน้านี่ก็สุดยอดแล้วพลังของคาราเต้มนุษย์เงือกคือ the best of the best of the best of the best เลยยิงเข้าไปโอ้ชิวๆเลยอ่ะกด skip wave ไปเลย skip รัวๆก็ได้นี่ hard ก็น่าจะผ่านนะเนี่ยดูจากพลังโจมตีแล้วน่าจะชิวๆนะเนี่ยโซโลบอกไม่ได้ทำงานเลยเพ่จินเบออกงานอยู่คนเดียวเลยเพ่จินเบหน้าตาแปลกๆหรือเปล่าจินเบเขาหลบลิขสิทธิ์นะไออันนี้อันนี้บอสบอสอะไรมองไม่เห็นไอรอนกัปตันเหรอกัปตันเหล็กเออจะบากี้ก็ไม่เชิงแฮะไม่น่าใช่หรือเป็นอาเจป่ะอาเจอ้วนๆอ่ะที่ออกมาในฉากแรกเลยอะไรนะอาราอาราอาราบิดาลูบิดาอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ค่อยแม่นนะไปชิวๆโซโลจัดการโอ้โห โซโลฟันไม่เข้าเฉยโอเคจบรอบหนึ่งได้อยู่ประมาณร้อยสิบเพชรอืมโอเคละมั้งมีการเก็บเลเวลตัวละครด้วยอ่าฟาร์มกันอีกยาวนานโอ้โห game pass มี shiny hunter เพิ่มโอกาสในการได้ตัว shiny มีเพิ่ม storage อ่ะเพิ่ม luck มาเจมเกมกินตังสินนะโอเคเอาไว้เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนรอบหน้าเราค่อยมาใหม่เอาไว้เดี๋ยวรอบหน้ามาสุ่มตัวดีๆพร้อมๆกันอีกโอเคไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ